บ่แท้ มันได้มักกันกะย้อนจังสี่แล้ว ร้องเพลงจังสี่ดูดูเล่นจังสี่ดูดูมันกระใจอ่อนเป็นอยู่ได้คน อ่ะ หอมเลย
ไม่ต้องมาอ้างเรื่องการแสดงบนเวทีแล้วทำให้รักกันเลย เพราะว่าจริงๆแล้วพี่ก็รู้ว่าหนูแอบชอบพี่อยู่
อะไรนะคะ อ๋อ ต้องคอยจับดีๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราหอมตอนนี้เราจะไม่บอกแล้ว เรารู้สึกว่าการนับ1 2 3แล้วหอมมันธรรมดาเกินไป ถ้าทุกคนอยากได้ช็อตเด็ดจะต้องคอยจับกล้องตลอดเวลานะคะ มูเจ้ากับซ้ายจอบเนาะ
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หมอลำใจเกินร้อยปอกุ้งเผาหลักสี่ นี่ต้องขอกราบขอบพระคุณมากมายนะฮะขอบพระคุณปอกุ้งเผาที่โอกาสบอยสิริชัยแอนอรดีแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
สองครั้งครั้งนี้ครั้งที่สาม
เอาสองครั้ง ครั้งที่สามแล้วนะโอ้โหขอโทษครับผมแต่ว่าครั้งนี้พิเศษมากเลย
ไปไหนมา ไปไหนมาเนี่ย เมาไฟ โอเค
ครั้งนี้พิเศษมากเลยนะฮะ
ค่ะ
มากันทั้งวงแดนเซอร์100
ใช่
กว่าชีวิตสลับกันขึ้น เพราะว่าขึ้นพร้อมกันหมดไม่ได้
ใช่
นะครับ แล้วก็นักดนตรีพระเอกนางเอกเรามาครบทีมเลย เมื่อคืนที่หมอชิด2แล้วพรุ่งนี้เราก็กลับอีสานแล้วนะครับ
เช่นเดียวกันค่ะ ในทุกครั้งนะคะ หนูก็จะมาร้องเพลงกับแฟนหนูเนาะ ครั้งนี้พิเศษเหมือนกันนะคะ ครั้งนี้ไม่ได้มากับแฟนอย่างเดียวมากับครอบครัวนะคะ
แล้วก็ครั้งต่อไปปีหน้าก็จะมากับโรเล็กครับ
โอ้ย ให้คอยเว้ากันได้ดอก
ว่าต้องมีเจ้าอย่างเนี่ยแล้วเราเล่นเองแล้ว
อันนี้เว้าเองเล่นเองส่งเองโต๊ะเองเด้าเองพร้อม
โอ้โห ขอบพระคุณปอกุ้งเผาที่ support ทุกอย่างเลยเนี่ยดูแลเรื่องอาหารแล้วก็ที่พักให้กับพวกเราทีมงานทั้งเกือบ200
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชีวิตนะฮะไม่ได้มาแค่เวที
ค่ะ
นะครับขอบ